สวัสดีค่ะ ชื่อแจนค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงชื่อบุญญาชัยนะชัยชาญค่ะ เพิ่งจบม หก จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ กำลังจะศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ เอิ่มก่อนเข้าปฏิบัติกับอาจารย์ประเสริฐเนี่ยนะคะ แจนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองทุกข์อะค่ะ คือเราใช้ชีวิตอย่างด้วยสัญชาตญาณนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเนี่ยเราทุกข์นะ อย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะว่าเวลาดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดอุ้ยสนุกมีความสุข แต่ความจริงเนี่ยความจริงจิตใจบีบคั้นมันเป็นทุกข์มากค่ะ ซึ่งตอนแรกไม่เคยรู้เลยจริงๆ แล้วก็พอรู้ตัวปุ๊บก็ โอเคค่ะ อาจารย์ก็สอนแนะนำดูยังไง แล้วก็สอนแนะนำวิธีการแก้ไข แล้วก็แต่ก่อนก็ ก็พอทราบว่าสุขกับทุกข์เนี่ยคือความจริงเป็นสิ่งที่จิตเราเนี่ยปรุงแต่งขึ้นมาเอง ซึ่งความจริงมันมันเป็นสิ่งที่เราให้ค่าเองอะค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีบางคนเนี่ยมาชมว่าเอ้ยคุณเก่งนะโอเคเราถึงจะโอเคดีใจว่ามีคนชมว่าเราเก่ง แต่ถ้าเขาชมว่าเราเก่งแต่เขาไม่ได้พูดออกมาเนี่ยเราก็จะเฉยๆเราก็ไม่ได้ดีใจ เห็นได้ชัดเลยว่าเราเนี่ยแหละปรุงแต่งเอง ทางนั้น หลังจากเข้าปฏิบัติธรรมก็โอเคค่ะรู้ขึ้นเยอะค่ะรู้ว่าเอ่อรู้สัมมาทิฏฐิอะสัมมาทิฏฐิเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้คือก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยทุกข์นะตอนนี้ทุกข์อยู่เราต้องรู้ลมนะเพื่อจัดการกับความคิดอะไรของเราอย่างเช่นที่อาจารย์ประเสริฐบอกอะค่ะว่าความคิดเรามันจะเหมือนเป็นลูปอะค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเรารู้ลมทีหนึ่งปุ๊บก็คือเราก็จะหยุดหยุดหมุนเป็นการหยุดความคิดได้ช่วงหนึ่งอะค่ะ ถ้าความตั้งใจนะความตั้งใจก็อยากที่จะทำทุกวันค่ะ ก็คิดว่าต่อไปนี้ก็คงต้องทำแล้วอะค่ะ อ๋อได้ค่ะก็คือง่ายๆเลยค่ะถ้าปฏิบัติธรรมง่ายๆก็คือรู้ลมอยู่กับตัวเอง เวลามีความคิดอะไรมาแล้วก็โอเครู้อยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจอะค่ะนี่คือแล้วก็ทำตามมรรคแปดอะค่ะ มีมากเลยค่ะ คือถ้าสมมติว่าทุกคนได้ลองเข้ามาเนี่ยนะคะจะรู้เลยค่ะว่าโอ้โหตัวเองนี้ แต่ก่อนไม่เคยคิดนะคะว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี ตอนแรกก็คิดว่าคนดีเนี่ยแค่ทำดีไม่เบียดเบียนใครก็พอแล้ว แต่คือความจริงแล้วเนี่ยคือจิตเราเนี่ยมันยังมันยังไม่ดีเหมือนที่เราคิดอะค่ะเราเพิ่งรู้ว่าเอ้ยจิตเรานี้อกุศลเยอะมากอะค่ะถ้าลองมาคิดดีๆแล้วอกุศลเราคือจิตเราคนธรรมชาติมันจะไหลลงต่ำอยู่แล้วอะค่ะซึ่งถ้าสมมติเข้าปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะสอนให้รู้ทันค่ะและอาจจะละได้อะค่ะก็จะพยายามแนะนำให้มากที่สุดอะค่ะเท่าที่ความสามารถของเราจะทำได้อะค่ะก็จะพยายามชวนเพื่อนๆที่รู้จักญาติญาติอาจจะให้ซีดีอาจารย์ประเสริฐไปดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่แจนจะได้รู้จักธรรมะนะคะแจนก็ใช้ชีวิตตามเหมือนคนปกติอะค่ะกินเที่ยวเล่นดูหนังฟังเพลง มันเป็นไหลไปตามสัญชาตญาณเลยค่ะไม่เคย กลับมาคิดนี้คือแต่ก่อนไม่เคยมีสติอยู่กับตัวเลยจริงๆค่ะ ก็ใช้ชีวิตก็หลงระเริงกับแสงสีเสียงคิดว่าหลงรูปหลงขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แจนว่า มีวิธีการเยอะแยะอะค่ะอย่างเช่นอย่างที่อย่างโครงการตาในอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโครงการที่ดีมากค่ะเชิญชวนเยาวชนเนี่ยให้เข้ามาศึกษาธรรมะแล้วได้อาจารย์ประเสริฐด้วยค่ะอาจารย์ประเสริฐก็มีการบรรยายที่ยอดเยี่ยมมากค่ะมีการใช้สื่อ การบรรยายของอาจารย์ประเสริฐเหมือนกับเสิร์ฟอาหารที่สำเร็จรูปแล้วค่ะคือรอรอทานอย่างเดียวซึ่งเป็นธรรมที่เข้าใจง่ายตรงประเด็นตอบคำถามในสิ่งที่ผู้เราสงสัยอะค่ะเจนว่าเยาวชนน่าจะชอบการบรรยายลักษณะนี้อะค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองสละเวลาสักนิดนึงอะค่ะสักคอร์สหนึ่งสองสามวันเนี่ยค่ะมาเข้าลองมาเข้าปฏิบัติธรรมดู แล้วแล้วเราจะรู้เองว่ามันสำคัญขนาดไหนอะค่ะคือถ้าให้ ให้ให้บรรยายมันคงไม่เท่ากับที่เอ่อที่ประสบด้วยตัวเองอะค่ะ ซึ่งขอเวลาสักนิดนึงเวลาเราก็มีตั้งเยอะแยะใช่ไหมคะกินฟังเพลงดูหนังลองสักสองสามวันแค่เนี้ยค่ะ ให้ลองดูก่อนแล้วค่อยตัดสินอะไรอะค่ะ โหแจงคิดว่าโครงการตาในนี้ ยอดเยี่ยมเลยค่ะจริงๆค่ะ มันมีผลต่อทุกระดับอะค่ะเพราะว่าพอ เชิญชวนเยาวชนปุ๊บเยาวชนดีเยาวชนดีปุ๊บชาติก็เจริญ คือโครงการตาในนี้เป็นโครงการที่ ดีมากอะค่ะสอนให้สอนให้เยาวชนเนี่ยมีสัมมา สัมมาทิฏฐิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะสอนให้เยาวชนรู้ว่าเนี่ยเราควรจะทำปฏิบัติตัวยังไงความจริงแล้วเป็นยังไง ซึ่งจะทำให้เยาวชนเนี่ยเดินทางได้อย่าง ดีอะค่ะมีสติ